หลวงพ่อปัญหาของนักปฏิบัติธรรมเนี่ย บางคนเวลาปฏิบัติไป ไปเห็นนั่นเห็นนี่เห็นอดีตชาติ เห็นว่าตัวเองเป็นพญานาคบ้างเห็น กุมารทองบ้างเห็นไปสารพัดสารเพเนี่ย มันเป็นนิมิตแบบไหนครับหลวงพ่อเป็นของจริงหรือของปลอมทำไมเขาถึง ต้องยึดติดกันอย่างนั้นครับ
คือการเห็นอะไรก็แล้วแต่ ในสิ่งที่เห็นในขณะที่เห็นเป็นของจริง
อืม
แต่เขาไม่ได้คิดถึงว่าการเห็นของจริงนั้นมันทรงตัวไหม
อืม
เมื่อเห็น พิจารณาไปไม่นานเดี๋ยวเรื่องที่เห็นนั้นก็ดับลง
ครับ
ฉะนั้นสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ ไม่ว่าอะไรเกิดที่ไหน เหตุเกิดที่ไหนมันก็ดับตรงนั้น
อืม
ฉะนั้นเราเห็นอะไรก็แล้วแต่ เราเอามายึดถือ เอามาปรุงแต่ง เราเอามาวิตก คิดปรุงแต่ง วิจารณ์เรื่องนั้น ก็เป็นสิ่งสมมุติทั้งหมด เมื่อเลิกคิดเลิกปรุงแต่งก็ไม่ได้อะไรไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเราไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราไม่เห็นความดับไปของสิ่งที่เราเห็น เราถึงได้สิ่งที่เห็นอยู่จึงเอามาคิดเอามาปรุงเอามาแต่งทั้งอารมณ์ก็ดีทั้งรูปทั้งนามก็ตาม เมื่อเราเอารูปก็ดีรูปในปัจจุบันคือเห็นด้วยตาเนื้อเป็นดินน้ำลมไฟก็ตามหรือจะเป็นรูปในนิมิต เห็นรูป นามรูปรูปในนิมิตรูปเทวดารูปกุมารทองรูปยักษ์รูปพญานาครูปอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เห็นอยู่นั้นเขาเรียกว่านามรูปเป็นรูปในนิมิต จะเป็นนิมิต ถูกต้องจะเป็นนิมิตไม่ถูกต้องก็ดี นิมิตถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างถ้าถูกต้องได้มาสิ่งนั้นก็เสื่อมลง นิมิตไม่ถูกต้องไปเชื่อเข้าเราก็ไร้สาระอีกฉะนั้นทั้งไร้สาระทั้งถูกต้องมันก็คือสิ่งสมมุติทั้งหมดนั่นแหละยังติดอยู่ ว่า เป็นรูปก็ดีเป็นนามก็ตามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนตกอยู่ภายใต้อนิจจังคือความไม่เที่ยงสุดท้ายก็ดับลงเราไปยึดถือปรุงแต่งไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งหมดทั้งนิมิต ทั้งไม่นิมิตก็ตามสุดท้ายมันก็ไร้สาระ พระพุทธเจ้าสอนให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างแปรสภาพดับไปไม่มีอะไรให้ยึดถือให้ทำใจให้ว่างจากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อจิตใจเราจะได้ไม่หลงจะได้ไม่โลภจะได้ไม่โกรธจะได้ไม่มีราคะโทสะ
อืม ครับ ซึ่งโยมก็เห็นบางคนแบบ ไม่รู้ไปปฏิบัติมาจากไหนแหละมา มาพูดแบบว่า เห็นนักปฏิบัติคนนี้เขาเป็นอย่างนี้นะเป็นทั้งดีทั้งชั่วนะครับเท่าที่เขาเห็นนั่นแหละแล้วก็มากล่าวหาว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ชั่วคนนี้อันนี้อย่างนี้บ้าง มันจะเป็นวิบากกรรมไหมครับหลวงพ่อถ้าเขามากล่าวหาอย่างนี้กับคนที่ปฏิบัติ
คือมันก็มีทั้งสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเป็นกฎแห่งกรรมของเขาเคยขวางคนปฏิบัติ
ครับ
ก็จะมีกรรมมาขวางปฏิบัติ ส่วน คนที่สร้างกรรมใหม่ ขวางคนปฏิบัติ เขาก็จะมีโทษในการปฏิบัติ เวลาเขาปฏิบัติธรรมเขาก็จะเจอขวางคืน เราทำอะไรไว้เราก็ได้สิ่งนั้นแหละ เราทำดีก็ได้ดีตอบ เราทำให้เขาลำบาก เราก็ได้ความลำบากตอบ วิธีแก้ปัญหา คือเราเห็นอะไรเราอย่าตอบโต้ เรารู้แล้วเราวางเฉย รู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี เราก็ว่าสิ่งไม่ดีเดี๋ยวมันก็ดับไป รู้ว่าสิ่งดี สิ่งไม่ดีก็ดับไป ทั้งดีและไม่ดี ทั้งตอบโต้มาดี ทั้งตอบโต้มาไม่ดี ทั้งสองอย่างล้วนเป็นสิ่งสมมุติ เราวางเสียทั้งสองอย่าง เราก็ไม่เป็นอะไร เราไม่เห็นว่าเขามาคัดค้านเรา เราก็วางเฉย เขามาดี เราก็สอนตามหน้าที่ เขาเห็นดี เมื่อถึงจุดสงบ เขาก็วางเฉย ทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรให้ยึดถือ เราสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าดู แล้ววางอารมณ์เราให้สงบเขาแค่นั้นพอ